มีแฟนยัง มีแฟนยังด้วย
君の虜になってしまえばきっと。
ครับ หุยหุยไอ้ทองใครอ่ะหุยหุยทองใคร ผ่านไปอีกนะครับผมกับ1วันนะครับผมนะล่าสุดคลิปปักธงเกรียนคนนะครับ EP ที่3เนี่ยลงไปวันที่18กุมภาพันธ์นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กันดีกว่าว่ามีคนดูอยากจะให้เราทำอะไรไหมนะครับผมก็จะมีแบบว่าดีครับก๊อฟสวัสดีครับน้องเลิกเอา character ของยูไดมาใช้เถอะครับเป็นตัวของตัวเองหน่อยครับดูแล้วมันไม่เข้าอ่ะถ้าพี่ปักธงไว้แล้วให้พี่บอกว่าธงใครนี่แล้วจะมาดูว่าจะมีคนบอกไหมว่าธงของพี่เป็นของตัวเองเอ้ย คอนเทนต์นี้มันน่าสนใจว่ะแล้วเราลองเล่นคอนเทนต์นี้ดู ถ้าพี่ปักธงไว้แล้วให้พี่บอกว่าธงใครนี่ แล้วมาดูว่าจะมีคนบอกไหมว่าธงเป็นของตัวเองเอ้ยอันนี้น่าสนใจปะเดี๋ยวเราไปทำกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยเสื้อคอเต่าสีขาวเนี่ยก็กำลังมาแรงเหลือเกินนะฮะก็เลยถือซะว่าเอาเสื้อคอเต่าสีขาวเนี่ยรวมกันมาในคลิปคลิปเดียวเลยแล้วกันเนาะตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มแล้วหรือเปล่าไม่เกือบดิตอนนี้4 ทุ่ม 3 นาทีนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อหน่อยละกัน ธงใครนี่ ตกลงน่าเรียบร้อย <laughs> ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาลงคลิปปักธงเจ็ดคนจะได้ไม่พลาดนะครับผมทุกคนแล้วก็ใครจะให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับปักธงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับส่วนท่าทางที่เราจะเอาไปนะครับผมก็มีท่าประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีท่าใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาครับผมนี่กังฟูไทเกอร์นะผมแล้วก็ท่าปืน7นะครับผมเกือบครบเลยแล้วก็จะมีท่าปักธงนะครับ โอเค เราไปเจอกันในโซนฟรีสไตล์กันดีกว่าทุกคน let's go
อ้าวเอาเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอพี่
สวัสดีครับว่าไงครับ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอพี่
เปลี่ยนเอ้าโอ้โหเกินไปขอดูนี่มีใครตึงๆหรือเปล่า เย้กลางคืนนี่มันก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคน โหเกินไปโคตรเอาอ่ะทุกคน เจอแต่ตึงๆทั้งนั้นเลยอ่ะเกินไปครับโหลครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ ไอ้ครับฟังหัวปลาวันเหมือนเราดี เนาะ แต่งตัวแบบคล้ายกันด้วยทุกคนอ๋อ นี่เป็นไงเอ้ยเข้ามาใกล้เราละ <laughs> ตกใจเลยอุ้ยเหมือนจะมาด้วยกันนะเนี่ยก้าวทองเหมือนกันเลย อยากได้เสื้ออ๋อเสื้อคอเต่าหรอนี่ถามไปก่อนถามไปก่อน เสื้อคอเต่าเหรอ ใช่ใช่ใช่เอ้ย มาเอาที่ห้องดิ เออมาเอาที่ห้องดิ <laughs> ไม่ได้เอาแค่เสื้อนะ <laughs> หมายถึงเอาอกเอาใจเอาอกเอาใจ มาเมียกูโถ เฮ้ยมั่วละ มั่วละ <laughs> วิ่งหนีเลยอ่ะโอ้วิ่งหนีห่างจุดตูดเลย ไม่ได้เอาท่าหัวใจมานะครับเนี่ยหมดเท่าไหร่ เท่าไหร่ดีวะเราได้มาฟรีอ่ะเราก็ 5,000 เพชรแล้วกันนะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้10,000 เพชรครับ เราได้มาฟรีแต่บอกไป10,000 เพชร <laughs> เฮ้ยดูไอ้กล้ามทองไอ้กล้ามทองมาอะไรอ่ะกล้ามทอง จบละ <laughs> เฮ้ยจริงๆเออ หมดจริง10,000 เพชรเลย10,000 เพชรเลยจริงๆนะมีคนสุ่มกับ10,000 เพชรอ่ะไม่ออกนะทุกคนบ้านรวยครับ <laughs> บ้านรวยครับ <laughs> เฮ้ยไอ้กล้ามทองมันจะสนใจไหม ขอตังค์หน่อยไม่มีตังค์มีแต่ธงเออนี่เราปักธงก่อนแล้วเราค่อยพิมพ์บอก3 2 1 ปั๊บ
With a fresh new album, I'm a rider, provider. Bring the heat, girl, I will bring the fire.
ไม่มีตังค์มีแต่ธงนี่ <laughs> สปา มาผมรู้แล้วว่าผมจะปักธงแล้วก็ไปถามว่าธงใครนี่ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู ปั๊บมาถึงปุ๊บใช่ไหม เราก็ปักเลยปั๊บปักงี้ แล้วเราก็ กดกลับไปปั๊บ นี่แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นกระเป๋าใส่กระเป๋าหนึ่ง แล้วก็เข้าไปทำเนียนก่อนไม่รู้ได้เปล่านะถ้าได้ก็ดีครับ หุยหุยไอ้ธงใครอ่ะหุยหุยธงใคร หุยธงใครวะ หุยธงใครอ่ะพิมพ์ถามก่อน ธงใครอ่ะเออ นี่ธงใครอ่ะเฮ้ยธงใครวะ เฮ้ยเชี่ยปักธงใครเนี่ย ไอ้บ้าเออ <laughs> ธงพี่เอาเหรอ <laughs> ใช่เหรอของนายเอาของเราไม่มีเราไม่มีปักธงเราไม่มีปักธง เฮ้ยได้แผนนี้ได้แผนนี้ได้อยู่ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยผมว่าวิธีนี้ได้อยู่นะวิธีนี้ได้อยู่วิธีนี้ได้อยู่คือเราเข้าไปปักธงก่อนแล้วเราค่อยกดออกมาจะไม่มีใครรู้ว่าเราคือคนที่ปักธงไปเร็ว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  ปักธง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 ปัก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 แล้วก็ ปักเสร็จก็กดออก นี่แหละเข้าไปดูผลงานสิ หุยอุ้ยใครปักธงอ่ะอุ้ยใครปักธงมันเล่นว้าว โอ้ยนั่นใครนี่หลบหน่อย หลบหน่อย <laughs> เฮ้ยชอบอ่ะเฮ้ยคอนเทนต์ที่ชอบอ่ะชอบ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 ถามก่อนธงใครวะ เฮ้ย ปักธงใครวะน่ะ โคตรเท่เลย อยากได้ปักธง แอคหน่อยขอแอคหน่อยขอแอคหน่อย แอคหน่อย3 2 1
With a fresh new album, I'm a rider, provider. Bring the heat, yeah, I will bring the fire. I'm a name keeps going worldwide. So my job.
โอ้โห ไปสุ่มเกียนชัดโลกบ้างดีกว่า ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีอย่างตึงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เสื้อสีขาวมาจากไหน
เสื้อสีขาวอยู่ในกล่องครับ
กล่องไหน
กล่องที่บ้านเราเนี่ยกล่องที่บ้านเราเนี่ย
เอา
อยากได้มาเอาเอ้ย <coughs> ไม่ได้เอาเสื้อนะเอาอย่างอื่น <laughs> หยอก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  หมายถึงเอาอกเอาใจเอาไอดีเราไปเล่นไหมอะไรอย่างนี้
เฮ้ยมาจากไหน
ในกล่องสุ่ม25เพชรไงในร้านค้าไม่ไปดูเราโอ้ไม่มีตาหรือไง <laughs> หรือว่าไอ้เสื้อคอเต่าสีขาวอันนี้เนี่ย มันไม่มีคนนิยมใส่ไม่ชอบกันปะเนี่ยสงสัยต้องไปกล้ามทองเหมือนเดิมแล้วละมั้งเนี่ยคลิปหน้าเนี่ย ครับดูดิไปไหนก็เจอแต่กล้ามทองโอ้โหกล้ามทองอีกแล้วเกงปีกนกเท้าหมีโอ้รองเท้าปีกนกโอ้โห กล้ามทองนี่มันฮิตกันจริงๆ อ่ะเข้าไปหาเรื่องเลยแล้วกันใครเป็นแอคปืนอ่ะเดี๋ยววิ่งเข้าใส่เลยมา จะรอดูใครมันแอคปืนอ่ะจะวิ่งเข้าใส่เลย เฮ้ย อยู่ดีๆก็มีสาวมาหาสวัสดีครับสุดสวยชื่ออะไรครับแฮมทำไมเขานิ่งเลยอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะดูดิส่องชื่อหน่อยนะครับไม่เจออะไรนะฮะเมื่อกี้เขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะไม่ทัน เล่นด้วยหน่อยงับโอ๊ยอยากเล่นด้วยหน่อยงับ นี่อยากเล่นอะไรงับ อยากเล่นอะไรงับนี่ต้องถามกันอยากเล่นอะไรงับเฮ้ยเขาอยากเล่นกับเราอ่ะทุกคนในที่สุด เสื้อคอเต่าสีขาวก็มีแล้วก็มีสาวอะครับน้องนอนคิมิโนโตะกันเลยทีเดียวเชียว ฮะแม่พิมพ์อะไรมาแล้วมันหายไปอย่างเร็วเลย เอาแล้วเขาไปเลย นี่เราเคลียร์หัวก่อน เฮ้ยหยุดตีดีโอจะตีไปวะตีเพื่ออะไรอ่ะ เอาเธอ เมื่อกี้เธอคุยกับเราอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมเธอไปหา อ้าว เรียบร้อย หงอยเป็นหมาเลย แสดงว่าไม่มีใครรักไอ้เสื้อคอเต่าสีขาวเฮ้ย อุ้ยแฮม สวัสดีครับ เฮ้ยเขาแอดมาด้วยรับหน่อยละกันครับ อย่าบอกนะว่าจะชวนเราไปเล่นกัน2 ต่อ 2อ่ะไอ้ คิมิโนโตะ อายุเท่าไหร่อุ้ย17 ปีเอ้ย สาวถามอายุเนี่ยสาวจีบสาวจีบ เรา16เองน่าอายุ16เอง ไม่เป็นไร รุ่นเดียวกัน ไม่เป็นไรรุ่นเดียวกัน <laughs> ต้องไปเล่นแล้วแหละเนี่ยมีแฟนยัง มีแฟนยังด้วย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
ยังไม่มีครับพัดเนาะยังไม่มีครับ นี่โดนจีบมาทุกคนออกกันนี่ ออกกัน อ้าว อี สาวไปแล้วเจอกันเต้าหู้ ว้าว บับ ชอโอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าอยากดู EP 2เนี่ยนะครับก็ต้องกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ EP 2มารัวๆรัวๆรัวๆเลยครับแล้วเจอกันทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว